สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยแซ่บๆมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำต้มยำปลากะพงค่ะ สำหรับเครื่องต้มยำนะคะ ยุคนี้เอาออกจากน้ำแข็งมาทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของส่วนผสมค่ะ ทุกอย่างที่อยู่ในถาดนี้แช่แข็งมาหมดนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ก่อนแพ็คแช่แข็งแบบนี้ค่ะ ก็จะพร้อมสะดวกใช้นะคะ ที่ไม่แช่แข็งก็จะมีเป็นซุปก้อนแล้วก็ใบมะกรูดหอมแดงเท่านั้นค่ะ ตะไคร้ก็แช่แข็งมาหมดนะคะ ข่าตะไคร้ค่ะ น้ำมะนาวนะคะ สะดวกในการใช้มากเลยนะคะ เหมาะกับยุคนี้มากค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาต้มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะน้ำร้อนให้เดือดค่ะ ใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ จะใช้เป็นซุปไก่หรือซุปหมูก็ได้ค่ะ เครื่องต้มยำค่ะ ทุกอย่างใส่ลงไปตอนที่เป็นน้ำแข็งได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางพี่ก็จะใส่ตอนเป็นน้ำแข็งนะคะ จะไม่เอาออกมาวางทิ้งไว้ให้ละลายค่ะ ถ้าเอาออกมาวางให้ละลายแล้วสีจะไม่สวยนะคะ เราต้มไปทั้งแข็งๆแบบนี้ค่ะ สีจะสดเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ น้ำมะนาวก็บีบแช่แข็งไว้เหมือนกันนะคะ สำหรับยุคนี้ค่ะ อะไรที่สามารถเก็บแช่แข็งได้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องไปตลาดบ่อยๆกันค่ะ เซฟตัวเองไว้ก่อนนะคะ เราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกันค่ะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เห็ดเริ่มสุกค่ะ เราก็ตักฟองด้านหน้าออกนะคะ ปรุงแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามที่เราต้องการก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใส่ปลาค่ะ ของพี่ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ สำหรับเครื่องปรุงส่วนเป็นผงชูรสหรือว่าน้ำตาลซอสต่างๆนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ชิมดูค่ะ ใครชอบรสไหนนำก็สามารถปรุงไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ พี่จะใส่ไปนิดนึงค่ะ และก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่เพื่อตัดรสชาติให้กลมกล่อมค่ะ น้ำมะนาวเดี๋ยวเราใส่สุดท้ายเลยค่ะ ตอนนี้ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะคะ เนื้อปลานี้จะเป็นปลากะพงค่ะ พี่ใส่ลงไปแบบนี้แล้วจะไม่คนส่วนของเนื้อปลานะคะ แค่กดๆลงให้จมน้ำก็พอค่ะ พอกดเนื้อปลาลงให้จมน้ำแบบนี้ก็ปล่อยไว้จนเนื้อปลาสุกค่ะ เราจะไม่คนเลยนะคะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะมาปรุงน้ำมะนาวกันเลยค่ะ จะชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ พอรสชาติได้ที่ก็จะมาใส่พริกค่ะ ของพี่จะใส่พริกทีหลังนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ทานเผ็ดกันค่ะ ก็จะหักครึ่งบ้างใส่เป็นเม็ดบ้างนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็สามารถตักพริกมากินเอาได้ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ อันนี้เอาตามชอบเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มแซ่บปลากระพงหรือว่าต้มยำปลากระพงค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เหมาะมากเลยค่ะ ซดน้ำสมุนไพรร้อนๆนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เราจะสู้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ